คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระใดๆ เป็นคลิปพูดเรื่อยเปื่อยเท่านั้น ภาพจะดูหรือไม่ดูก็ได้ ฟังแค่เสียงก็เข้าใจ และหากพบคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพ แอดจะลบทันทีนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ วันนี้แอดจะมาแจ้งเรื่อง stream นะครับ จะมาแจ้งเรื่อง stream เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวันเวลาเยอะเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ อ่าแอดจะขอแจ้งเรื่องเวลาก่อนนะครับ วันแล้วก็เวลาก่อน อ่ะแอดจะ stream นะครับ วันจันทร์นะ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์เนี่ยเป็น ROV นะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็น ROV นะ ส่วนวันอังคารเนี่ยจะ stream CabalM นะครับ วันอังคารจะ stream CabalM เนาะ แล้วก็ อ่าในอาทิตย์หน้าเนี่ย ในอาทิตย์หน้าเนี่ยแอดจะ stream ในแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ จะไปทดสอบ stream ดูนะครับของแพลตฟอร์ม YouTube เนาะว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบรอบก่อนหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ารอบนี้ใช้คอม stream นะครับ รอบก่อนเคยใช้มือถือ stream แล้วซึ่งมันหลุดบ่อยมากเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ใช้เป็นคอมแทนนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ จะทดสอบประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวจะให้คำตอบเรื่องอ่า stream ใน YouTube ว่าจะ stream ต่อใน YouTube เลยหรือว่าจะกลับมาที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง stream ROV ครับ ซึ่ง stream ROV เนี่ยต้องบอกตรงว่ามันจะเป็นการ stream ซ้อมทีมแข่งนะครับ ซ้อมทีมแข่ง เพราะว่าอ่าแอดเนี่ยได้ทำทีมแข่งทีมใหม่ขึ้นมานะครับ ซ้อมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ถ้าใครติดตามที่หน้าเพจเนาะ ก็ซ้อมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อ่าเดี๋ยวจะมีการแข่งระยะยาวเลย ต้องบอกว่าเป็นอ่าต้องบอกว่าเป็นการแข่งระยะยาวนะครับ มันก็เลยจะต้องซ้อมหนักหน่อยนะครับ มันเวลา stream ก็เลยจะหนักเป็นเป็น ROV ซะเยอะนะครับ เพราะว่าอ่าแอดเนี่ยจะลงลีกว่ามันจะเป็นลีกของ The Survivor นะครับ The Survivor League นะ ซึ่งลงอ่าซึ่งลงไปเนี่ย ถ้าใครเคยดูโปรลีกของ ROV นะครับ มันจะเป็นรูปแบบของการเก็บคะแนนนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการเก็บคะแนน ซึ่งกินเวลาเป็นเดือนนะครับ ต้องบอกว่ากินเวลาเป็นเดือนแล้วก็เขาจะมี stream อ่าตอนแข่งด้วยนะครับเขาเขาจะมี stream ตอนแข่งด้วยวันละสองคู่เนาะแต่ว่าลีกเนี่ยมันมีเขาเปิดทีเดียวสองลีกนะครับ ก็คือ The Survivor League กับอ่า Division เนาะซึ่งจะ stream วันละคู่นะครับ เริ่มก็คือเริ่มก็คือเริ่ม stream ไปแล้วนะครับ แต่ว่าของแอดเนี่ยจะเริ่มแข่งวันที่ สิบสอง หรือคือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยจะเริ่มแข่งนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าใครอยากจะติดตาม การแข่งขันเนาะที่แอดลงก็ อ่าต้องรบกวนว่าติดตามที่หน้าเพจเพราะว่า ฝั่ง เจ้าของลีกเขา stream ผ่าน Facebook นะครับเดี๋ยวแอดจะแชร์ stream มาที่หน้าเพจเนาะซึ่งถ้าใครอยากดูก็ สามารถเข้าไปดูได้ นะครับ อ่าแล้วก็เรื่องการ stream ROV เนี่ยแอดคิดว่า อ่าถ้าใครอยากดูมุมสูงเนาะหรือว่า มุมมองผู้ชมนะครับมุมมองผู้ชมนะ ก็คือจะต้องมาดูหน้าเพจเนาะวันที่แอดแข่งนะครับส่วนใครอยากดูมุมมองผู้เล่นนะครับมุมอ่ามุมมองผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวแอดจะ stream อ่ามุมมองผู้เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะ stream มุมมองผู้เล่นด้วยก็คือ สามารถติดตามได้เลยทั้งที่หน้าเพจหรือว่าใน YouTube นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ก่อนว่าจะ stream มุมมองผู้เล่นเนี่ยใน YouTube หรือใน Facebook นะครับเพราะว่า อ่าอย่างที่บอกแหละว่ามันจะต้องทดสอบของ YouTube ก่อนนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ประกาศเรื่อง stream มีเท่านี้เลยนะครับ อ่าซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอตัวก่อนบ๊ายบายทุกคน